เชิญฟรีนะครับจากทททนะครับ
น้องๆเจนดีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เดินทางมาแล้วนะคะ มาจับจ่ายใช้สอยนะคะขนมนะชอบอะไรนะคะคอนปังเหรอคอนปังนี่ขายดีมากนะคะสองพันติกนี่เป็น เอ็ม วี พี ของร้านนี้เลยนะคะต่อแถวรอได้เลยนะคะหรือจะเป็นร้านกาแฟคุณคาเฟ่ สำหรับช่วงเวลาสามโมงจนถึงสองทุ่มนะคะแล้วก็เปิดให้ชมพิพิธภัณฑ์ฟรีเลยนะคะเข้าไปดูโบราณวัตถุต่างๆที่สำคัญของจังหวัดเราและของจังหวัดข้างเคียงรวมถึงของภาคตะวันออกนะคะเก็บรวบรวมไว้ที่นี่แล้วนะคะและที่สำคัญไฮไลท์เลยนะคะภายในพิพิธภัณฑ์นะคะยังมีองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะที่มีอายุมากที่สุดในประเทศไทยมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเลยนะคะสามารถที่จะเข้าไปสักการะนะคะไปบูชาสักการะไปขอพรนะคะบนบานศาลกล่าวสายมูห้ามพลาดนะคะช่วงเวลานี้คนยังไม่เยอะมากนะคะองค์พ่อท่านน่าจะฟังคำขอพรของทุกท่านได้ทุกคนนะคะตอนนี้ เอาไปขอมาแล้วเหรอคะคุณพี่เป็นยังไงบ้างคะไหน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 ลองบอกหน่อยซิว่าข้างในเป็นยังไงบ้างไหนไหนเล่าให้กับคุณผู้เปี่ยมเขาจะได้อยาก
วันนี้เรามีสาคูอะไรครับ สาคูไส้หมูนะครับที่บูธ วาย ดี ซี นะครับ อยู่ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์นะครับ ทะเบียนเสร็จนะครับ พอเข้าสแกนเข้าไปจะเจอหน้าโฆษณานะครับ สามารถที่จะกดข้ามโฆษณาเพื่อทำแบบสอบถามได้เลยนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวท่านไหนนะครับ ที่ติดขัดหรือว่ามีปัญหานะครับ สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
นะครับผม รวมไปถึงนะฮะเข้าชมพิพิธภัณฑ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ นะครับ รุ่นรับของที่ระลึกฟรีนะครับจากทททนะครับในวันนี้กิจกรรมรุ่นรับของที่ระลึกนะครับห้าโมงเย็นนะครับรอบแรกนะครับผมท่านใดที่สแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนแล้วตามล่าหาน้องๆครบนะครับเดินมาตรงนี้เลยห้าโมงเย็น อีกประมาณห้านาทีนะครับผมเราจะเริ่มกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งของที่ระลึกของเราในรอบนี้มีหลากหลายด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ แล้วก็ อุทัยยาดมจากอุทัยประสิทธิ์นะครับผม สแกน คิว อาร์ code ปุ๊บเจอโฆษณานะครับ สามารถกดข้ามได้ทันทีนะครับ อุทัยประสิทธิ์นะครับ เป็นอีกหนึ่งนะครับ สมุนผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับ มีบูธอยู่ด้านในนะครับ สามารถเข้าชมได้นะครับ มีสินค้าสมุนไพรมากมายนะครับ เป็นสูตร ต้นตำรับนะครับ สามชั่วอายุคนกันนะครับผม วันนี้นะครับที่บูธอุทัยประสิทธิ์
นักท่องเที่ยวค่ะนักท่องเที่ยวท่านใดที่อยู่ในงานนะคะ จะขอรบกวนเนาะแบบลองถ่ายรูปบรรยากาศงานนะแล้วบอกเพื่อนๆใน Facebook ทีนะคะ ว่าฝนไม่ตกแล้วนะคะ งานอากาศดีนะคะ แดดออกเหมาะกับการมานั่งปิกนิกนะคะ มาอุดหนุนอาหารอร่อยๆแล้วก็งานประดิษฐ์สวยๆจากน้องๆรวมถึงงานโอท็อปจากเอ่อคนปราจีนบุรีนะคะ บอกเพื่อนๆใน Facebook ทีนะคะ ว่าฝนไม่ตกแล้วนะคะ ว่าไม่ต้องกลัวว่างานนี้จะจะเจอฝนนะคะ ไม่ตกแล้วนะคะ อากาศกำลังดีนะคะ โพสต์ Facebook บอกเพื่อนๆ หรือส่งรายกลุ่มรายกลุ่มเพื่อนอะส่งหน่อย โอ้ฝนไม่ตกเลยงานปราจีนบุรี Night at the Museum ของเราเนี่ย อากาศกำลังดีนะคะ แดดออกเหมาะกับการเดินเล่นมากๆนะคะ อ่าเดี๋ยวสัมเอาเราสัมภาษณ์น้องๆดีไหมคะคุณพี่ นี่จินมีอะไรจะบอกนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ น้องๆที่กำลังจะเซตเวทีอยู่ข้างบนเนี่ย เป็นน้องๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเขามาเปิดหมวกอยู่หน้าบูธของของเขาเองนะคะ เพื่อหาเงินไปสมทบไม่ใช่สิ เพื่อหาเงินเนี่ยไปให้กับโรงเรียนเนินวัดเนินไม้หอมนะคะ รวมถึงเอ่อสถานผู้สูงอายุที่อำเภอศรีมหาโพธิ์นะคะ ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเขาเอาไปให้กับโรงเรียนแล้วก็ผู้สูงอายุทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้เนี่ยหลังจากที่เราเห็นความสามารถปองปองแปงแปงของเขาเมื่อวานแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมีการทาบทามนะคะ จากคุณเอสุภชัยนะคะ ผู้จัดชื่อดังนะคะว่า
Don't you know you're my fine? A better place to play.
ขอบคุณมากครับ
Cause you said about happened to my head. Step aside, up your face. You ain't never gonna burn my heart out.
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยครับ
ปกติรับงานที่ไหนไหมคะ
ปกติไม่ได้รับงานครับว่าเล่นแบบตามสนามอะไรอย่างเงี้ย
มาเท่าไหร หัวใจของฉัน อยากลองได้ทบ ตอนให้ดี เมื่อมองภาพของเธอ ในโต๊ะ ใจฉันเอง แต่ฉันทำได้
วันนี้นี่เดบิวต์บนเวทีใหญ่ให้เลยนะสำหรับผู้จัดนะนักนักจัดมือทองนะผู้จัดการดาราที่มางานนี้เนี่ยถ้าพาไปได้เลยนะเดบิวต์แข่งกับนนทนนท์ได้เลยนะ เอาวันนี้เตรียมบทเพลงอะไรมาบ้างเนี่ยไหนไหนแย้มแย้มให้คนอื่นได้ได้รู้กันหน่อย
ช่วงนี้ก็จะเป็นเพลงสบายๆของบรรยากาศเก่าๆแต่ถ้าใครอยากฟังเพลงก็มาขอได้ ร่วมได้เลยครับผม
ค่ะก็จะเป็นแนวเพลง easy listening นะคะน้องก็จะมาแบบ folk song นะสำหรับใครอยากฟังเพลงอะไรก็มาขอน้องๆได้เลยนะคะหรือว่าแบบโอ้โหอยากจะร่วมร้องเพลงกับน้องๆน้องๆเขาก็ยินดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเรียนเชิญชมพิพิธภัณฑ์ข้างในได้เลยนะคะอย่าลืมขอพรองค์พ่อนะคะ วันนี้พร้อมแล้วบนเวทีใหญ่ของเรานะคะขอเชิญรับชมรับฟังจากน้องๆวงกระรอกน้อยจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้เลยค่ะตบมือหน่อยแล้ว
ข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใครทุกวัน คงพอทำให้ลืมเธอ แม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมาน และมัน จะทำเราร้องไห้